ข่าวดีม33 เตรียมเฮ กำหนดการแจกเงินเยียวยา ครบแล้วทั้ง 13 จังหวัดสีแดงเข้ม ติดตามรับฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ และในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกำหนดการแจกเงินเยียวยาของม33 นะคะ ที่วันนี้ออกมาครบแล้วนะคะทั้ง 13 จังหวัด แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาแจ้งกำหนดการแจกเงินเยียวยาของม33 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้แจ้งกำหนดการโอนเงินพร้อมเพย์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 10 จังหวัดกันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือวันที่ 4 5 และ 6 สิงหาคมนะคะ เพื่อที่คนที่อยู่ใน 10 จังหวัดที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้เตรียมไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน เพราะว่าใครที่ยังไม่ได้ดำเนินการก็จะได้สามารถมีเวลาที่จะไปดำเนินการได้นะคะ โดยให้เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะคะ มาผูกกับบัญชี โดยจะต้องผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น และเน้นย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าสามารถผูกบัญชีได้กับทุกธนาคารนะคะ เพราะว่า มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่ามีข่าวออกมาว่ามีทั้งคลิปเสียงยืนยันนะว่าธนาคารออมสินธนาคารธกส.ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้อันนี้ข่าวปลอมนะคะ อันนี้ไม่จริงเลยนะคะ เราสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับทุกธนาคารของประเทศไทยได้ เพราะว่าทุกธนาคารของประเทศไทยได้เข้าระบบพร้อมเพย์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ต้องเตรียมผูกกับบัตรประชาชนด้วย เพราะว่าถ้าใครที่ผูกไว้กับเบอร์มือถือ จะไม่สามารถโอนเงินได้นะ ต้องผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ และคราวนี้เรามาดูนะคะ ข่าวดีสำหรับ 3 จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาทีหลังนะคะ นั่นก็คือฉะเชิงเทราชลบุรี แล้วก็พระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ตอนแรก ยังไม่ได้มีกำหนดแจ้งมานะคะ ว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่ แต่ล่าสุด Facebook Fanpage สำนักข่าวไทย ได้มีการแจ้งกำหนดการของ 3 จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้ในวันที่ 9 สิงหาคมนี้นั่นเองค่ะ แต่อันนี้จะเป็นเฉพาะของม33 ที่อยู่ใน 9 กิจการเท่านั้นนะคะ สรุปก็คือตอนนี้เนี่ยทั้ง 13 จังหวัดสีแดงเข้ม และเป็นม33 ก็ได้ทราบกำหนดการเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือวันที่ 4 5 6 จะเป็นกลุ่มม33 ที่อยู่ในพื้นที่ 10 จังหวัดแรกนะคะ แล้วก็ส่วนวันที่ 9 สิงหาอันนี้จะเป็นกลุ่ม 3 จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ส่วนการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำก็รีบไปทำซะให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนได้ทุกธนาคารไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำหรือทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์ที่สอนผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน หรือว่าบางคนจำไม่ได้ว่าตัวเองผูกหรือยังนะคะ เราก็มีคลิปที่สอนวิธีเช็คว่าเราผูกหรือยัง เดี๋ยวดูกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อนๆม33 ที่ยังไม่ทราบข่าวก็จะได้รับทราบข่าวดีอันนี้พร้อมๆกันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครค่ะ